ข่าวดีมาแล้วธกส.โอนเงินอุดหนุนชาวนาครัวเรือนละ 10,000 บาท เริ่มโอนแล้ววันนี้ตามไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะธกส.โอนเงินอุดหนุนชาวนาครัวเรือนละ 10,000 บาท เริ่มวันนี้ธกส.พร้อมจ่ายเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาท วงเงินกว่า 2.8 หมื่นล้านบาท โดยเริ่มวันที่ 4 แสนครัวเรือน และจะทยอยจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้ นายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะคะ ได้เปิดเผยว่ามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งเสนอโดยกระทรวงพาณิชย์ และมติคณะกรรมการธกส.เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 ได้เห็นชอบให้ธกส.ดำเนินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลการผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นและจูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดี เพื่อที่จะมีโอกาสขายข้าวในราคาที่สูงและมีรายได้มากขึ้น โดยสนับสนุนเงินให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 กับกรมส่งเสริมการเกษตร และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในอัตราไร่ละ 500 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือน วงเงินงบประมาณ 2046.82 ล้านบาท เป้าหมายเกษตรกรจำนวน 4.56 ล้านครัวเรือน โดยในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ธกส.ได้โอนเงินดังกล่าวเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรโดยตรงแล้วกว่า 400,000 ครัวเรือน เป็นจำนวนเงินกว่า 1,600 ล้านบาท และจะทยอยโอนจนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบจำนวนเงินที่โอนเงินเข้าบัญชีผ่านแอปพลิเคชันธกส.หรือ A-Mobile นะคะ และกรณีที่เกษตรกรลูกค้าสมัครใช้บริการ AAC Connect จะได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่าน LINE Official BAAC Family เมื่อเงินเข้าบัญชีของท่านเรียบร้อย และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ ทางเราคนกระจายข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวนาที่ได้รับเงินอุดหนุนนี้แล้วในวันนี้ และท่านใดที่ยังไม่ได้ก็รอจนกว่าจะถึงวันที่ 5 นะคะ เพราะธนาคารธกส.ทยอยโอนเงินให้เรื่อยๆ จนถึงวันที่ 5 นี้ค่ะ หากท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ FC ที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้เลย เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ